อาชีพโนโฮ อัพปราณและอัพสกิลอะไรบ้าง ไปติดตามกันได้ในคลิปนี้สำหรับเพื่อนๆท่านไหนที่สนใจเติมเกมออนไลน์นะครับ ผมแนะนำเจน้ำการค้าครับผม เปิดให้บริการมามากกว่า แปด ปี บริการเติมเกมมือถือครบวงจร บริการดี ปลอดภัย ราคาถูกสุดในตลาด รับเติมเกม ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ซึ่งตอนนี้ทางร้านมีโปรโมชั่นพิเศษสำหรับเกม Real Yulgang Classic ตามนี้เลยครับ เพื่อนๆ คนไหนสนใจสามารถทักเข้าไปได้ที่เพจ Facebook เจน้ำการค้า หรือ ไลน์ แอด Top Up Center ตามลิงก์ด้านล่างได้เลยครับ เติมไวได้จริงทุกเกม รองรับทุกช่องทางการโอน เติมเกมไวราคาดีต้องเจน้ำการค้าเท่านั้น สวัสดีเพื่อนๆชาว Real Yulgang Classic กันด้วยนะครับ วันนี้เราก็จะมาแนะนำอาชีพโนโฮว่าอัพปราณแล้วก็อัพสกิลยังไงบ้าง ก่อนจะไปดูคลิปนี้นะครับ ฝากกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กันและกันด้วยนะครับ จุดเด่นของอาชีพโนโฮเลยก็คือจะเป็นในเรื่องของพลังป้องกัน และก็พลังโจมตี status ที่ค่อนข้างเยอะ เพราะฉะนั้นเวลาทำชุดหรือทำของเราควรเน้นไปที่พลังโจมตีแล้วก็พลังป้องกัน และก็หินคุณสมบัติแนะนำให้ใส่เป็นหินแดงหรือหินสีเหลือง เพราะว่าหินแดงเนี่ยมันจะเพิ่มในส่วนของพลังโจมตีให้กับเรา แล้วก็หินเหลืองเนี่ยจะเพิ่มทั้งพลังโจมตีแล้วก็พลังป้องกันให้กับตัวละครเรา หรือใครที่ทำเป็นสาย พี วี พี จะใส่เป็นหินคุณสมบัติ พี วี พี เลยก็ได้เช่นกัน เพราะว่าตัวละครเนี่ยอย่างที่บอกไปก็คือมันจุดเด่นมันเรื่องของพลังโจมตีแล้วก็พลังป้องกันเยอะ พยายามใส่ในเซตของเพิ่มพลังโจมตีแล้วก็เพิ่มพลังป้องกันเยอะๆ มันจะช่วยให้ตัวละครเนี่ยถึกยิ่งขึ้นแล้วก็ตีแรงขึ้น และเวลาที่เราสร้างตัวละคร สิ่งที่เราจะได้มาในการสร้างตัวละครก็คือทวนปัญจดาราล่าวิญญาณ โดยทวนเนี่ยจะเป็นทวนที่ top ที่สุดของอาชีพโนโฮ เพราะว่าด้วยความที่เป็นอาชีพฮีโร่ ทวนเนี่ยจะเป็นทวนของคลาสฮีโร่ แต่มีข้อเสียก็คือการอัปเกรดแล้วก็การตีบวก ซึ่งจะใช้วัตถุดิบค่อนข้างเยอะ ในส่วนของการตีบวกและการอัปเกรดสำหรับใครที่ยังอัปเกรดอาวุธฮีโร่ไม่เป็น สามารถดูที่คลิปด้านขวาบนนี้ได้เลยครับโดยอาชีพโนโฮจะมี status ที่ค่อนข้างแน่น แล้วก็จะมีจุดเด่นในเรื่องของพลังป้องกันที่สูง เพราะฉะนั้นในการอัพปราณของเราก็จะอัพไปในทิศทางที่พลังโจมตีเยอะแล้วก็พลังป้องกันสูง โดยปราณแรกที่เราจะต้องอัพก็คือปราณระฆังทอง ปราณนี้จะเพิ่มพลังป้องกัน หนึ่งจุดสองเปอร์เซ็นต์ ตั้งแต่เลเวลหนึ่ง ปราณเนี่ยจะเป็นปราณจุดเด่นของอาชีพโนโฮเลย เพราะว่าตัวโนโฮเนี่ยมีพลังป้องกันที่สูงอยู่แล้ว แล้วพอได้ปราณนี้เสริมเข้าไปอีก พลังป้องกันก็จะยิ่งสูงขึ้นไปอีก อันนี้แนะนำให้อัพเต็มได้เลย ปราณต่อมาจะเป็นปราณต่อชีวิต ปราณเนี่ยจะเพิ่ม เอช พี ของเรา สองเปอร์เซ็นต์ ที่เลเวลหนึ่ง สำหรับใครที่คิดว่าชุดของเราเนี่ยพลังป้องกันหรือ status ดีอยู่แล้ว ปราณเนี่ยไม่จำเป็นต้องอัพก็ได้ หรืออัพติดไว้หนึ่งขั้นก็ได้ เพราะว่าจุดเด่นของอาชีพนี้ก็คือป้องกันเยอะ ไอตัวเนี้ยจะมาเสริมเลือดให้ตัวละครเรามีความถึกมากขึ้น เลือดเยอะพลังป้องกันเยอะ ปราณต่อมาจะเป็นปราณโยกย้ายปัตตภี ปราณนี้แนะนำให้อัพเต็มได้เลย เพราะว่าปราณเนี่ยจะช่วยเพิ่มพลังโจมตีให้กับตัวละครของเรา โดยที่เลเวลหนึ่งเพิ่ม หนึ่งเปอร์เซ็นต์ แล้วก็พออัพเต็มสูงสุดถึง สิบเปอร์เซ็นต์ อันนี้แนะนำให้อัพเต็มเพราะว่าจะช่วยเสริมในเรื่องของพลังโจมตีของตัวละครเรา ปราณต่อมาจะเป็นปราณเดือดทะลวงปัตตภีสร้างความเสียหายเพิ่มเติมของพลังโจมตีของตัวเอง มันจะไป combo กับปราณก่อนหน้านี้ ก็คือยิ่งเรามีพลังโจมตีเยอะตัวปราณของเดือดทะลวงปัตตภีก็จะสร้างความเสียหายแรงขึ้นไปอีกตามพลังโจมตีของเรา ซึ่งอันเนี้ยอัพควบคู่กันไปได้เลย ปราณต่อมาจะเป็นปราณป้องกันโดยโจมตี โดยปราณนี้จะเปลี่ยนพลังป้องกันเท่ากับ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ของพลังโจมตี ปราณนี้หมายถึงยังไง หมายถึงถ้าเรามีพลังโจมตีสูง ตัวปราณเนี่ยจะใช้ค่าพลังโจมตีของเราล่ะมาอ้างอิงในการคำนวณเพื่อเพิ่มพลังป้องกันให้กับเรา อย่างอันนี้สมมุติผมอัพไว้ที่เลเวลห้า ถ้าสมมุติเรามีพลังโจมตีหนึ่งร้อย เท่ากับว่าเราจะได้เพิ่มพลังป้องกัน ห้าเปอร์เซ็นต์ ของพลังโจมตีของเรา ปราณนี้ก็จะเป็นปราณที่ช่วยเสริมในเรื่องของพลังป้องกันให้กับตัวโนโฮ ให้มีพลังป้องกันมากขึ้นไปอีก ปราณนี้ก็แนะนำให้อัพได้เหมือนกัน อัพเต็มได้เลย ปราณสุดท้ายจะเป็นปราณไร้พ่ายศัตรู ปราณนี้เมื่ออัพที่เลเวลหนึ่งจะสะท้อนความเสียหาย สามเปอร์เซ็นต์ ที่ได้รับ โดยปราณเนี่ยส่วนตัวผมมองว่ายังไม่จำเป็นต้องอัพขนาดนั้น แต่ถามว่าอัพติดไว้หนึ่งได้ไหม อัพติดไว้หนึ่งได้ เพราะว่าอาชีพนี้จุดเด่นในเรื่องของการสะท้อน แน่นอนว่ามันไม่เท่ากับดาบหรือว่าฮันกวาง แล้วก็ด้วยความที่สะท้อนของเกมนี้ไม่ได้สะท้อนแรงขนาดนั้น ก็เลยไม่ค่อยแนะนำให้อัพเท่าไหร่ อัพติดไว้หนึ่งได้ ถ้าสรุปรวมๆเลยก็คือตัวละครโนโฮเนี่ยจะต้องเน้นไปที่พลังโจมตีแล้วก็พลังป้องกัน โดยปราณก็ถ้าแนะนำให้อัพเลยก็คือจะเป็นปราณระฆังทอง โยกย้ายปัตตภี เดือดทะลวงปัตตภี แล้วก็ป้องกันโดยโจมตี สี่ปราณเนี่ยแนะนำให้อัพเต็มได้เลย เพราะมันจะช่วยเสริมซึ่งกันและกัน ได้ทั้งพลังโจมตีได้ทั้งพลังป้องกัน ส่วนถ้าใครอัพเต็มแล้วก็แนะนำให้มาอัพปราณต่อชีวิตต่อได้ เพราะว่าจะได้เพิ่มเลือดให้กับตัวละครเราด้วย ส่วนปราณไร้พ่ายผมมองว่าอย่างที่บอกไปก็คือสะท้อนไม่ได้แรง ไม่ได้เด่นเท่ากับฮันกวางหรือดาบ อันนี้ก็เลยแนะนำให้อัพติดไว้หนึ่งต่อมาจะเป็นส่วนของวิชานะครับ ในส่วนของวิชาเนี่ยให้อัพวิชาละหนึ่งแต้มก็เพียงพอ เพราะว่าเราจะเอาแต้ม skill เนี่ย ไปอัพในส่วนของปราณ ซึ่งปราณเนี่ยจะทำให้ status ของตัวละครเนี่ยมีความเก่งมากยิ่งขึ้น ถึกแล้วก็ตีแรงมากขึ้น ในส่วนของวิชานะครับ วิชาแรกจะเป็นวิชาโจมตีแสงดาวต่อเนื่อง skill นี้จะสร้างความเสียหายด้วยพลังโจมตี สามร้อยยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ skill ต่อมาจะเป็น skill ดาวตกที่ขอบฟ้า skill นี้จะสร้างความเสียหายด้วยพลังโจมตี สามร้อยหกสิบสี่เปอร์เซ็นต์ แก่ศัตรูรอบๆ และทำให้ติดสถานะใบ้อีกเป็นเวลา สาม วินาที โดยที่ติดสถานะใบ้เนี่ยก็คือศัตรูจะไม่สามารถใช้ skill ได้ skill ต่อมาจะเป็นเคล็ดลับแสงดาว skill นี้จะสร้างความเสียหายด้วยพลังโจมตี สี่ร้อยหกสิบแปดเปอร์เซ็นต์ แก่ศัตรูรอบๆ skill ต่อมาจะเป็นสะเก็ดดาวเคลื่อนคล้อย skill นี้จะสร้างความเสียหายด้วยพลังโจมตี ห้าร้อยยี่สิบเปอร์เซ็นต์ skill ต่อมาจะเป็นสะเก็ดดาวเจิดจรัส skill นี้จะสร้างความเสียหายด้วยพลังโจมตี ห้าร้อยเจ็ดสิบสองเปอร์เซ็นต์ แก่ศัตรูรอบๆ แล้วก็ skill สุดท้ายจะเป็นฝนดาวพรั่งพราย สร้างความเสียหายด้วยพลังโจมตี หก ร้อยยี่สิบสี่เปอร์เซ็นต์ แก่ศัตรูรอบๆ อันนี้ก็แนะนำให้อัพไว้อย่างละหนึ่งก็เพียงพอ แล้วก็ยังมีสกิลของคัมภีร์สุดยอด คัมภีร์สุดยอดเนี่ยก็คือเป็นสกิลที่ได้จากการตีบอส สกิลแรกที่ได้เลยก็คือดาวตกวายุเหี้ยม สกิลนี้จะสร้างความเสียหายด้วยพลังโจมตี เจ็ดร้อยแปดสิบเปอร์เซ็นต์ ทำให้พลังโจมตีศัตรูลดลง สิบเปอร์เซ็นต์ เป็นเวลา ห้า วินาที สกิลเนี่ยจะเหมาะกับการ พี วี พี มากๆ เพราะว่าลดพลังโจมตีศัตรูลง สิบเปอร์เซ็นต์ ดาวตกวายุคลั่ง สร้างความเสียหายด้วยพลังโจมตี เก้าร้อยสามสิบหกเปอร์เซ็นต์ แก่ศัตรูรอบๆ สกิลต่อมาจะเป็น ระเบิดทลายสิ้น สร้างความเสียหายด้วยพลังโจมตี หนึ่งพันสี่สิบเปอร์เซ็นต์ แก่ศัตรูรอบๆ แล้วก็สกิลสุดท้ายของคัมภีร์สุดยอดก็จะเป็นสกิลวายุทลายสิ้น สร้างความเสียหายด้วยพลังโจมตี หนึ่งพันสามร้อยเปอร์เซ็นต์ แก่ศัตรูรอบๆ ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับการรีวิวอาชีพโนโฮ ทั้งปราณสกิล แล้วก็จุดเด่นสำหรับใครที่มีข้อสงสัยสามารถคอมเมนต์เข้ามาสอบถามกันได้นะครับ แล้วก็ใครที่ดูคลิปมาถึงตรงนี้แล้ว ฝากกดไลค์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กันและกันด้วยนะครับ สำหรับวันนี้สวัสดีครับ